ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด 1 กรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เราไป ชมกันเลยครับท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของญ้ออินเตอร์ แบ่งปันแนวทางมา เป็นแนวทางดับหน่วยบน ตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับ8ดับ8 1ตัวอดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ1ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางของต้อยบ้านนา ฝากมาโบนบอโบน6กับ7ชุด094 3 2 7 6 5 0 7 6 1คู่09 9 4 3 2 2 7 6 5 5 0 7 6 6 1ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางดับ หน่วยบน เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดาบ5ตัวเดียวดับ5ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดาบ7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดาบ5ตัวเดียว ต่อมาครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ดับโบนตัวเดียว ฝากมาดับ6ฝากมาดับ6ฝากมาดับ6 1ตัว ต่อมาครับเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางทรัพย์สวรรค์ ฝากมาแนวทางดับ10หน่วยบนตัวเดียว7ฝากมาดับ7ตัวเดียว ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ เป็นแนวทางดับ10บนตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับ2ดับ2ฝากมาดับตัวเดียว2อดีตที่แล้วก็ฝากมา ดับ4ต่อมา เจ้านี้รอล่างเนาะเป็นแนวทาง ต้อยบ้านนา ฝากมา 9 9 5 0 5 5 3 9 6 7 5 2 5 9 4 6 6 7 5 2 5 9 4 6 9 9 5 0 5 5 3 9ต่อมาใบนี้ครับหวยเด็ดปรีชาโจ เป็นแนวทางเต็มล่างฝากมาเต็มหนึ่ง เต็ม3เต็ม4เต็ม9ฝากมา4ตัว4แต้ม ต่อมาใบนี้เลย รามอินทราแนวทางดับ10บนและก็ดับหน่วยบน ฝากมาดับ10บนที่2และก็ดับหน่วยบนที่7สรุปแล้วฝากมาดับคู่2ตัวบนที่2 7 2 7ต่อมาเจ้านี้เลยก็เป็นแนวทางของ ทรัพย์สวรรค์ฝากมาอีกหนึ่งใบแนวทางดับ10หน่วยบน ฝากมาดับ2 7 2 7ฝากมาดับ10 2แล้วก็ดับหน่วย7ต่อมาครับเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับท่านเจ้านี้ก็ฝากมา เจ้านี้ก็ฝากมาหลายชุดก็ผ่านชุด2 7 2 7ผ่านชุด2ตัว ส่วนชุด3ตัวก็หลุด ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมา3 3 1 3 4 3 8 3 0 3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา5ชุด แนวทาง2ตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ ก็เป็นแนวทางโชน2ตัวบนล่าง จากหลายแนวทางเนาะ4แนวทาง ฝากมาโชนที่73 37 83 38ฝากมาโชน4คู่ แนวทางบนล่างต่อมาครับใบนี้ เป็นแนวทางหน่วยล่างของ หวยเด็ดปรีชาโจฝากมา1 2 3 8 9 1 2 3 8 9เนาะ ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับนะ ก็เป็นแนวทางครบล่างของ ปรีชาโจนะฝากมา คู่8 9 8 0 8 1 8 4 8 5 8 6 8 7 9 0 9 1 9 4 9 5 9 6 9 7 0 1 0 4 0 5 0 6 0 7 1 4 1 5 1 6 1 7 4 5 4 6 4 7 5 6 5 7 6 7หลายชุดนะ ต่อมาเลยเจ้านี้K13ฝากมา คู่2ตัว2ตัว บนด้วยแต้ม0 3 4 5 6 7 9ฝากมาคู่1 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 0 9 0 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 9 0เนาะ ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของตาแนวทางดับสอนอโบนเนาะ เป็นแนวทางดับสอนอโบน10หน่วยโบน เจ้าตาเนาะเจ้าตา เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับ 4ฝากมาดับ4ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับใหม่ฝากมาแนวทางดับน้อยบน ก็ฝากมา ดับ3ตัวเดียว ฝากมาดับ3ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ2อดีตที่แล้วก็หลุดนะแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ3ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย